อืม สวัสดีทุกๆคน นะครับ สวัสดีฮะ อ่า วันนี้ก็มาอยู่กัน ในช่วง กู นอนไม่ลง <laughs> ไม่ใช่ช่วงไม่มีคลิปจะลงนะ ช่วงนอนไม่ลง <laughs> คือตอนเนี้ย ตอนเนี้ยนะครับนะ มันเป็นเวลาประมาณตีสี่ อืม มันคือเวลาประมาณตีสี่ ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้นอนเลย ถ้าไม่เชื่อว่าตีสี่ เดี๋ยวผมเปิดคอมมาเปิดเวลาให้ดู คือผมเนี่ย ยังไม่ได้นอนเลย นะ ยังไม่ได้นอน แล้วก็ มันมีเหตุผลของจุดๆนั้นอยู่ ว่าทำไมผมถึงยังไม่ได้นอนเนี่ย เชื่อยังเห็นไหม ตีสี่ สี่นาทีนะครับ ของวันพฤหัส คือด้วยความที่วันเนี้ย วันเนี้ย วันพฤหัสเนี่ย ผมไม่มีเรียนพอดี ก็เลยอ่ะ มัน มันนอนดึกได้แหละ มันไม่ต้อง มันต้องไม่ต้องนอนไปนอนบ่ายนอนเย็นก็ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าจริงๆอะผมปกติผมเป็นคนที่จะนอนเว้ย อืม แต่ปกติผมนอนอยู่ละ นะครับ ก็ ตอนนี้สภาพห้องเนี่ยเห็นไหม มันรู้สึกเหมือนมันรกๆปะใช่ไหม มันมีการกระจัดกระจาย นะครับ เกิดขึ้นนะ ผ้าเตียงก็แบบมีการแบบพับเข้ามา เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม นะครับ ก็ ผมน่าจะเคยบอกทุกคนไปแล้วนะครับ ว่าผมเป็น คนที่กลัว สิ่งมีชีวิต ชนิดหนึ่งนะครับ ตัวตัวหนึ่งนะ ผมกลัวมันเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งผมย้ายไปอยู่คอนโดเนี่ย ผมเคยเจอมันแค่ประมาณสองครั้งที่มาจากด้านนอก นะครับ ครั้งนี้ก็ได้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ที่ได้เจอมัน นะครับ ซึ่งมาจากด้านนอกนะครับ มากับไอ้ผ้าผืนนั้นนะครับ ที่เป็นผ้าที่เอาผมเอาไว้คลุม ตัว ตัว เอ่อ เครื่องซักผ้า นะครับ ลอง ลองเดาดู ลองเดาดูนะว่ามีไอเนี้ย มีไม้กวาดเนี่ยครับ อ่า ก็ คิดว่าเป็นตัวอะไรครับ อ่า มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างเนาะ ก็ นะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะ แต่ว่า ไม่น่ามีอะไรก็มันก็คือแมลงสาบ <laughs> นะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่กลัวแมลงสาบระดับสุดขีดนะครับ คือเป็นโรคกลัวแมลงสาบเลยอ่ะ คือเห็นภาพก็ไม่ได้ เห็นภาพยังกลัว เออ เห็นแค่ภาพก็คืออิดเอียนสะอิดสะเอียนแล้ว กูกลัวแล้วอ่ะ อ่า เห็นภาพนี่พอว่าในตัวจริงมันอยู่แถวนั้นอยู่เลยครับ มันยังอยู่แถวนั้นน่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันไปหรือยังอะไรหรือยัง แต่ว่าวันนี้ก็คือ สร้างความปั่นป่วนให้ผม นะครับ เป็นอย่างมาก ตอนนี้ก็เหมือนจะมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตอนแรกอะที่ผมเจอมันอยู่ตรงผ้านะครับ แล้วมันก็เดินลงมาแล้วเนี้ย เออ แล้วมันก็ปีนนู่นปีนนี่ ผมก็ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไปละ นะครับ ก็ ตอนนี้มันตีสี่นะ ก็คือมันเลิกล็อกดาวน์แล้วใช่ไหม เหมือน ก็คือพร้อมที่จะไปนู่นไปนี่กันได้ ใช่ไหมฮะ มันเลิกล็อกดาวน์ละ เออ ก็ ผมเองก็ อ่าหวังนะครับ หวังพึ่ง คุณพ่อของผม นะครับ เออก็คือผมทักไปในไลน์นะครับไลน์ครอบครัวผมตอนประมาณ อ่า เที่ยงคืนนะครับว่าเออมาช่วยผมหน่อย คือ แมลงสาบมันเข้าห้อง <laughs> นะครับ ผมก็เลย เรียกอ่า ทักไป ซึ่งก็ยังไม่มีใครเอ่ออ่าอ่านอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยเอ่อนอนไม่ลงใช่ไหมมันนอนไม่ได้ครับ มันนอนไม่ได้ คือนอนยังไงก็นอนไม่ลงอ่ะนึกสภาพออกปะให้คนที่กลัวแมลงสาบมานอนในห้องที่มันมีแมลงสาบอยู่ใกล้ๆตัว มันเป็นไปไม่ได้เลยเว้ย แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนตอนเนี้ย อาจจะอยู่ด้านในนี้นี่แหละ อยู่ในเนี้ยแถวๆเนี้ยในซอกในอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ผมเดี๋ยววันนี้แหละ น่าจะตอนเช้าผมให้พ่อผมมาจัดการ นะครับ ก็คือผมถึงขั้นโทรเรียกเอ่อเอ่อยามของคอนโดอ่ะยามของคอนคอนโดผมอ่ะ ให้ขึ้นมาแบบจัดการให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย เขาก็ขึ้นมา แต่เขาบอกว่าเขาเข้ามาห้องผมไม่ได้ เพราะว่ามันมีกฎของยามของเขาอะเนาะกับไอเนี้ยกับทางนิติหรืออะไรสักอย่างที่เขาจะเข้าห้องของเอ่อ ของผมมาไม่ได้อะเออ ซึ่ง เฮ้ย <laughs> สิ่งที่ผมต้องการให้คือให้ยามมาจำกำจัดแมลงสาบให้ผมหน่อยครับ แต่ <laughs> สิ่ง สิ่งที่เขามาก็คือมายืนดูเลย โอ้ชีหายแล้ว <laughs> ก็เลยผมก็เลยนอนไม่ได้จนถึงตอนนี้เลยครับแบบนอนไม่ลงแบบต้องผมรู้ตัวตอนประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มกว่าๆแบบมามีแมลงสาบอยู่ตรงนั้น จนตอนนี้ครับตีสี่ <laughs> ก็ยังนอนไม่ลง <laughs> ซึ่งผมไม่ได้มีปัญหาหรอกเพราะว่าผมสามารถอดนอนได้คืนหนึ่งเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่างานมหาลัยผมค่อนข้างเยอะเนี่ยผมเลยเอาเวลาเนี่ยมานั่งทำงานมหาลัยของผมครับก็คือตัว PowerPoint นะครับ เตรียม Present Final Project นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเอ่อ เยอะเลยนะค่อนข้างที่จะเยอะนะ เนี่ยก็ทำมาประมาณสองสามหน้าครับ เตรียมเปิดไว้ก่อน เตรียมเปิดเอาไว้นะ นะครับ แล้วก็แบบ มันเป็น Final Project ไง ก็เลยต้องแบบทำออกมาดูดีดูดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ นะครับ ก็ เนี่ยไปนั่งทำได้ประมาณเนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีกระจิตกระใจที่จะทำนักหรอก เพราะว่ามันก็มีแมลงสาบ <laughs> อยู่ตรงนั้น <laughs> นะครับ ก็เอ่อ Fantech นะครับ ถ้าได้ยินอยู่ก็มาสปอนเซอร์ได้นะครับ ผมนี่ใช้นี่ก็ Fantech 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 เมาส์ Fantech เนี่ยเดี๋ยวไม่เชื่อเนี่ย นี่ก็ Fantech เห็นไหม Fantech ทั้งห้องเลยครับ แถมสไลด์เนี่ย วิชาเนี้ยของผมเป็นวิชา ออกออกแบบตัว storytelling ให้กับเอ่อค่ายอะไรก็ได้ ผมก็เลือกค่าย Fantech อีก เห็นไหม ถ้าได้ยินก็สปอนเซอร์ได้ นะครับแหมผมนี่รัก Fantech เลยเนี่ยเหลือเก้าอี้เนี่ยถ้าได้เก้าอี้ gaming Fantech สักหน่อยเนี่ยผมคงฟินมากๆนะครับเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ของ Fantech นะครับเนี่ยเมาส์ก็ Fantech นี่ก็ Fantech นี่ก็ Fantech นะครับหูฟังก็ Fantech นะครับถ้าคอมมันมีของ Fantech ผมก็คงซื้อคอม Fantech แล้วอะ <laughs> คือผมรัก Fantech มากเลยมันเป็นค่ายที่อยู่คู่กับผมมานานมากผมชอบค่ายนี้สุดๆเนี่ยก็ อันนี้ก็เป็น figure ที่ผมติดห้องมานะครับอ่ะ ผมเป็นคนกลัวแมลงสาบจริงๆเว้ยทุกคนแบบแมลงสาบปลอมก็ไม่ได้ ตัวอะไรคล้ายๆแมลงสาบผมก็ไม่ได้ตัวอะไรที่มันแบบมีหนวดมีอะไรเหมือนแมลงสาบผมก็ไม่ได้ภาพแมลงสาบผมก็กลัว เออ <laughs> คือผมถึงขั้นที่สามารถจะเป็นลมหรือจะเป็นอะไรก็ได้ความกลัวแบบสุดขีดเหมือนเป็นแบบ Phasmophobia เลยอะเออแบบ Phasmophobia มันคือกลัวกลัวผีอะไรงี้ป่ะอันนี้มันจะแบบ อะไรอ่ะมันมันมีชื่อโรคของมันอยู่อ่ะมันมีชื่อโรคของมันอยู่ ว่ากลัวแมลงสาบแบบกลัวแมลงสาบสุดขีดเลยมันเป็นยังไงซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ ก็ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมคงต้องรอให้พ่อผมอ่านไลน์เนาะ ตอนนี้ก็ตีสี่แล้วปกติพ่อผมตื่นประมาณตีสี่กว่าๆอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวก็คงมาถ้ามาจริงๆก็คงจะดีแต่ถ้าไม่มาเนี่ย ผมก็อาจจะต้องไปเรียกยามอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมไม่แน่ใจเว้ยว่าที่ยามเขาเข้าห้องผมมาไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นยามวิกาลหรือเปล่า มันเป็นยามที่แบบมันล็อกดาวน์อ่ะเออมันล็อกดาวน์มันไอเนี้ยมันยามเขาเลยอาจจะเข้ามาไม่ได้เพราะติดตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกอ่ะที่ผมเคยเจอแมลงสาบเข้าห้องมาเว้ยเออผมก็เรียกยามมาเหมือนกันนี่แหละแล้วยามเขาก็เข้ามาได้ยามเขาก็เข้าห้องผมมาได้ไม่มีปัญหาเลยเลย เนาะแต่พอครั้งเนี้ยดันไม่ได้ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยเดี๋ยวถ้าพอพ่อผมมาไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยผมก็อาจจะต้องขอให้ยามขึ้นมา ช่วยสอดส่องตรงนั้นให้ไม่งั้นผมตายครับ ผมกลัวแมลงสาบมากครับไม่งั้นผมก็คือแบบทำงานทำอะไรไม่ได้จริงๆ ผมนัดกับเพื่อนไว้ ทำงานวันนี้วันนี้นะแปดโมงครึ่ง ตอนนี้ตีสี่ <laughs> ตีสี่แล้ว ผมก็คงคิดว่าผมก็คงจะโต้รุ่งไปเลย ไม่นอนแม่งละ <laughs> เพราะว่าผมนอนไม่ได้ครับจริงๆผมกลัวแมลงสาบผมกลัวแมลงสาบมากแล้วก็ตอนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนผมก็โทรหาเพื่อนว่าผมควรทำยังไงเพื่อนมันก็บอกเออแบบเรียกยามผมก็เรียกยามมันก็ไม่ได้อีกเออผมก็เลยแบบอืม โอเค งั้นกูเรียกพ่อก่อนเลยก็ได้ นะครับก็หวังว่าพ่อผมจะมาแล้วกันนะ ถ้าคลิปนี้ได้ปล่อยออกไปก็น่าจะพ่อผมมาแล้วก็มาช่วยกำจัดให้มันหายหายไป นะครับแต่ถ้าพ่อถ้าคลิปนี้ไม่ลงเนี่ยก็หรือลงช้าเนี่ยก็แสดงว่า เอ่อ <laughs> ผมอาจจะไปอยู่นอนโรงพยาบาลแล้วก็ได้ <laughs> กลัวแมลงสาบสุดขีด <laughs> นะครับก็ในห้องผมจริงๆปกติมันจะโคตรเป็นระเบียบเลยเว้ยถ้าจำกันได้ในไลฟ์ที่ผมเคยไลฟ์ให้ดูอะ ห้องผมแม่งโคตรเป็นระเบียบอะตอนนี้ห้องแม่งโคตรรกเลย <laughs> แบบนี้เตียงแม่งก็รกเนี่ยหูฟังผมต้องเอามาใส่อะเพราะว่าตอนแรกผมกะว่าจะนอนเว้ยแล้วก็แบบกลัวแมลงสาบมันจะเข้าหูเข้าอะไรใช่ไหมผมก็เลยเสียบหูฟัง เออมันเป็นแบบ in-ear ไงเออจะได้แบบกันได้อะไรเงี้ยเพราะเพื่อนผมเพิ่งโดน แบบแมลงเข้าหูไป ผมก็เลยกลัวไงผมก็ไอ้นี่มานะครับก็ ผมก็ได้พยายามที่จะอยากจะสู้รบกับมันนะแต่ว่าคนที่กลัวแมลงสาบอะต่อต่อให้เราจะมีนิวเคลียร์เลย ต่อจะให้เรามีนิวเคลียร์เลยนะ เราก็คงต้องอยู่ห่างกับมันสักสิบเมตร <laughs> ไม่งั้นก็กลัวอยู่ดีนึกออกปะผมกลัวแมลงสาบมากก็เลยแบบ เออ กูจะ <laughs> กูจะทำยังไงดี นะครับก็ตอนนี้เหมือนจะเริ่มมีรถสัญจรแล้วนะครับก็เดี๋ยวคือผมกะว่าถ้าพ่อผมมานะผมก็จะทำการรีแบบ ทำการแบบกวาดห้องใหม่ถูห้องใหม่แบบให้เสร็จสรรพเลยแล้วก็คุยงานกับเพื่อน นะครับแล้วก็คุยงานเสร็จอะไรเสร็จก็คือดูความคืบหน้างานเฉยๆแล้วก็มานอน <laughs> อาจจะต้องนอนหรือไม่ก็ถ้ายังไหวก็อาจจะมาทั้งทำสไลด์ต่อ นะครับก็ถ้าแฟนเทจได้ยินก็สปอนเซอร์ได้นะครับ <laughs> ใช้นี่ใช้เองอวยเองเลยนะ <laughs> แบบมันเป็นวิชาที่แบบต้องออกแบบ storytelling ให้กับโฆษณาอะไรเงี้ยปรับดีไซน์แบรนด์อะไรเงี้ยว่าแบบเออแฟนเทจแบบไม่ได้ขายแค่แบบอย่างเงี้ยมันก็มีขายแบบสำหรับของผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะอะไรเงี้ยเออผมก็ต้องออกแบบออกเบิบอะไรให้นะครับก็ ถ้าได้ยินก็สปอนเซอร์ได้นะครับอืมผมผมรักค่ายนี้ <laughs> เยี่ยมจริงๆนะก็มันจะมี อีกหลายแบรนด์นะครับของกลุ่มแต่ละกลุ่มเขาก็จะเลือกแบรนด์มาผมก็เลือกแบรนด์ Fantech นี่แหละเพราะว่ามันอยู่คู่กับผมมานานแล้วผมก็ป้ายยา คนทั้งเซก <laughs> ไปแล้วนะครับด้วยสไลด์ Fantech ของผมนะก็ ถ้าได้ยินก็สปอนเซอร์ได้นะครับไม่มีใครอวยคุณเท่าผมแน่นอน <laughs> บนโลกนี้เยี่ยมจริงๆนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรละเดี๋ยวจะรีบๆลงให้แล้วกันก็ YouTube เองก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วด้วยก็เอาคลิปนี้เป็นคลิปเปิดประเดิมเลยแล้วกันนะครับกับตีสี่ทำไมยังไม่นอนอะไรอย่างนี้ นะครับเออตีสี่ทำไมไม่นอนใช่ไหมอ่าก็โอเคก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เจอกันนะครับเดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะมาลงคลิปให้แต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ว่าง นะครับก็เห็นจากสไลด์ก็น่าจะรู้แล้ว <laughs> นะครับโอเคเจอกันฮะเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย แมลงสาบก็ไปด้วยนะอย่าไม่ต้องมาอีกแล้วนะเฮีย ทำกูนอนไม่ลง <laughs> ไป